ดร.กร สุขเกษมครับท่านผู้ชมครับ แปลงนี้คือแปลง ทดลอง โปรตีนอะมิโน RD 251เพียงอย่างเดียว จุดประสงค์เพื่อ ดูว่าดินจะแตกตัว ธาตุอาหาร ออกมาใช้ประโยชน์ มากน้อยเพียงใดเพียงพอหรือไม่ ในการดูแลทุเรียนเล็กและ ฝรั่งครับท่านผู้ชม เรามีการปลูกทองหลาง แทรก ตามมุมต่างๆ เพื่อเพิ่ม อินทรีย์วัตถุ ให้แก่ ดินนะครับ การลดต้นทุนปัจจัยหลัก สำคัญคือ ต้องทำให้ปุ๋ยแตกตัวครับ ถ้าปุ๋ยแตกตัวไม่ดี เราใส่ปุ๋ยไป 100% แตกตัวมาแค่ 20% ก็ถือว่า ขาดทุนไป 80% นั่นคือ แนวทางแนวคิด ที่ทดลอง โปรตีนอะมิโน RD 251เพียงอย่างเดียว คือให้ ปลดปล่อยดินออกมา ว่าเพียงพอหรือไม่ หลังจากนั้นเราจะมีการเติม เข้าไปทีละเล็กทีละน้อย เพื่อให้ประสิทธิภาพการแตกตัวของดินดีขึ้นเราใช้โปรตีนอะมิโนฉีดพ่นทุก10วัน นะครับ และมีการหยอดโคน ทุก10วันเหมือนกันอัตราการฉีดพ่นคือ1ขวดต่อน้ำ1,000 ลิตร หรือบางท่านอาจจะใช้แค่250 ซีซีต่อน้ำ1,000 ลิตร ถ้ามีการฉีดทุก10วันแนะนำให้ใช้10 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรหรือ1ขวด ต่อ 1,000 ลิตร ฉีดพ่น ที่ต้น และโคนรอบ ที่อาศัยของรากนะครับหรือเรียกว่าบริเวณเขตรากนะครับ สำหรับผลการปลูกทุเรียน แบบ ดินเหนียว ของ สวนทดลองโปรตีนอะมิโน RD 2551เราใช้วิธีการวาง กับพื้นนะครับ เขาเรียกว่า เหมือนนั่งแท่นแต่ไม่กลบนะครับ เฉือน พลาสติกด้านล่างก้นถุงออก และปล่อยให้ ราก ไปหาอาหารกิน ในพื้นดินจริง แต่กว่าจะได้ เราต้องทำให้ดินอยู่ตัวก่อนนะครับ เนื่องจากดิน ที่มีการ ถมใหม่ จะมีการเซตตัว เป็นปีถึง2ปี กว่าจะมีหญ้าขึ้นนะครับ ถ้ามีหญ้าขึ้นแบบนี้ แสดงว่า เราเริ่มปลูก พืชอะไรก็ได้แล้ว หลังจากที่เราตัดแต่ง ยอดฝรั่งไปนะครับ จุดมุ่งหมายเพื่อให้ออกดอกออกลูก ประมาณ1อาทิตย์นะครับ ออกดอกออกลูกมาเต็มเลยนะครับ เห็นไหมครับ ดอกสมบูรณ์มาก ใช้โปรตีนอะมิโน RD 251หยอดโคนนะครับ แปลงนี้ หยอดโคน 5 ซีซีต่อ1ต้น ต่อ 10 วัน เห็นไหมครับท่านผู้ชม หลังจากที่เรา ตัดแต่งแล้ว จุดประสงค์เพื่อให้ออกดอกออกลูก เห็นไหมครับ ออกมาเต็มเลย นี่แหละครับจะสร้างเงินให้เรา สวนฝรั่งทดลองโปรตีนอะมิโน RD 2551 เพียงอย่างเดียว มี3สายพันธุ์ สายพันธุ์ที่เห็นอยู่นี้คือ ไส้แดง หงเป่าสือนะครับ นอกจากนั้นยังมีกิมจู ซุยมี่นะครับ นี่นะครับ ออกดอกมาแล้วอาทิตย์เดียวเอง ที่ลงคลิปไป นะครับ ท่านผู้ชมที่เคยเห็นคลิป จำได้นะครับ ว่าผมมา ตัดแต่ง นะครับ วิธีตัดแต่งก็ อย่างที่ แนะนำไปนะครับ กิ่งแก่แบบนี้นะครับ ก็ห่างไปสัก ครึ่งหนึ่ง